แอนโทนีหนีแมนยูซอนต่อสัญญาเรียบร้อย นูโน่ไม่กล้าคิดเจ้าป่าจะเป็นแชมป์อาเน่เล็งตัวแทนซาร่าเพิ่มอีกหนึ่ง และนี่คือแว็บแรกผ่านตาอย่าผ่านเลยกับข่าวสารวงการฟุตบอลทั้งไทยและเทศครับรวบรวมมาเล่าสู่กันฟังนะครับทั้งคัดทั้งย่อยให้ทุกท่านได้เสพข่าวสารได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับยังไงก็อย่าลืมนะฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ด้วยนะครับรวมถึงทุกๆมีเดียของแว็บแรกให้คุณได้ติดตามรับชมกันนะครับไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนดีกว่านะครับแอนโทนีอาจจะหนีแมนยูส่วนซอนฮึงมินเองต่อสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก ครับแอนโทนีครับปีกตัวเก่งชาวบราซิลของแมนยูนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ตอนนี้ไม่ได้มีใครเฝ้าจับตามองหรือยังไม่มีทีมไหนให้ความสนใจเลยนะครับก็ด้วยฟอร์มเลยเนาะแต่อยู่ดีๆครับได้รับข้อเสนอจากทีมยักษ์ใหญ่แห่งกรีซครับนั่นก็คือโอลิมเปียกอสนะครับที่มีข้อเสนอว่าจะดึงตัวมาร่วมทีมแล้วก็บอกว่าออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดมาเถอะถ้าไม่ได้เล่นอย่างนี้นะครับผมซึ่งแข้งวัย ยี่สิบสี่ ขวบคนนี้ครับก็ถือได้ว่าสร้างความผิดหวังให้กับแฟนผีเป็นอย่างมากนะครับคือนับตั้งแต่ที่ย้ายจากอาแจกมาด้วยค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ถือได้ว่าลงสนามให้กับปีศาจแดง สิบสอง นัดครับในฤดูกาลนี้นะเอาแค่ฤดูกาลนี้สิบสอง นัดยิงได้แค่ประตูเดียวครับเขาเป็นประตูในรายการคาราบาวคัพนะครับที่ไปถล่มบาสลี เจ็ดศูนย์ เมื่อเดือนกันยายนครับและตอนนี้แอนโทนีเองเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแม้แต่เกมเดียวนะครับในฤดูกาลนี้โดยลงสนามเพียงแค่ แปดสิบสี่ นาทีครับจากการเป็นตัวสำรอง หก นัดแถมเขาเองยังเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามในเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็ไม่ได้ลงนะครับก็ถือได้ว่าตอนนี้เองฟอร์มเนี่ยไม่โดดเด่นไม่เข้าหูไม่เข้าตานะครับไม่ว่าจะเป็นรูเบนอาโมริมเองก็ถือว่าเจ้าตัวเองดูแล้วไม่เข้าหูเข้าตาสักเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวแทนเอเย่นของแอนโทนีเองก็ออกมายืนยันนะว่าตอนนี้เนี่ยมีหลากหลายสโมสรหลายแห่งเหมือนกันนะครับที่แสดงความสนใจนะที่จะเซ็นสัญญากับแอนโทนีอาจจะเป็นการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวหรือว่าจะซื้อถาวรในเดือนนี้ครับในช่วงตลาดเปิดนะครับเดือนมกราคมเนี่ยแต่ก็มีรายงานนะจากสำนักข่าวเดอะซันครับว่าโอลิมเปียกอสเนี่ยที่เป็นหนึ่งทีมที่กำลังให้ความสนใจกับแอนโทนีนะครับแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนนะว่ายักษ์ใหญ่จากซุปเปอร์ลีกของกรีซเนี่ยจะสามารถจ่ายเงินครับเพื่อเซ็นสัญญาถาวรสำหรับแอนโทนีได้หรือไม่ซึ่งแมนยูเองตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดปล่อยตัวออกไปพวกเขาขาดทุนมหาศาลแน่นอนนะฮะกับการย้ายไปของแอนโทนีแต่อย่างที่บอกว่าปีศาจแดงเองก็ไม่ได้เพิกเฉยนะต่อข้อเสนอการยืมตัวในราคาที่เหมาะสมนะครับซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยทางฝั่งแอนโทนีเนี่ยก็ลงเล่น เก้าสิบสี่ นัดในสีเสื้อของแมนยูในทุกรายการนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมโดยตรงกับการทำประตูเพียงแค่ สิบเจ็ด ประตูแล้วเปลี่ยนเป็นประตู สิบสอง ประตูแล้วก็ห้าแอสซิสต์เท่านั้นนะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันแล้วครับว่าจะย้ายหรือไม่เพื่อนๆชาวผีแดงว่ายังไง อยากให้ไปไหมหรืออยากให้อยู่ต่อคิดยังไงคอมเมนต์กันมานะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่อยู่ต่อแน่นอนนะครับนั่นก็คือซอนฮึงมินนะครับของสเปอร์เองที่ล่าสุดในทวิตเตอร์ของฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยนะครับก็ออกมาทวิตแล้วแล้วก็ยืนยัน confirm แล้วเรียบร้อยนะครับว่าทางฝั่งของซอนฮึงมินเองจะต่อสัญญายาวๆครับไปจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก กับทางฝั่งของสเปอร์ก็เรียกว่าเกมนี้ที่จริงก็พูดคุยตั้งแต่ช่วงธันวาคมแล้วนะฮะเรื่องของการต่อสัญญาก็ถือว่าเรียบร้อยไก่เดือยทองเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทางฝั่งของซอนฮึงมินก็อยู่กับสเปอร์ต่อเนื่องกันไป ข่าวต่อมาครับนูโน่ไม่กล้าคิดเจ้าป่าจะเป็นแชมป์ครับนั่นก็คือนูโน่เอสปิริโตซานโตนะครับผู้จัดการทีมนะของ Nottingham Forest ก็ยืนยันครับก็ไม่ได้คิดไปไกลถึงขั้นลุ้นแชมป์หรอกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยแม้ว่าลูกทีมเองก็เพิ่งจะชนะวูฟแฮมตันมาศูนย์ต่อสามครับโอ้ฟอร์มดีจัดมากทำให้คว้าชัยในพรีเมียร์ลีกมาหกเกมติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็เก็บเพิ่มไปเป็นสี่สิบแต้มตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลหกแต้มครับซึ่งเกมต่อไปนัดต่อไปพวกเขาจะเจอกับจ่าฝูงหงแดงลิเวอร์พูลนั่นแหละที่ซิตี้กราวครับในวันที่สิบสี่มกราคมนี้นะครับซึ่งก็มีหลายสำนักนะเอามาเปรียบเทียบนะครับว่าเจ้าสี่สิบแต้มเนี่ยจากยี่สิบนัดในตอนนี้เนี่ยมันเท่ากับเลสเตอร์ซิตี้ตอนที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก เลยนะอย่างไรก็ตามครับก็มีคนมาถามครับว่าพี่นูโน่ครับเป็นไงครับเอ่อกับการที่ตอนนี้ทีมเนี่ยเนี่ยมีแต้มเนี่ยเกือบเหมือนเลสเตอร์ตอนได้แชมป์เลยนะเจ้าตัวว่าไงเจ้าตัวบอกงี้ครับว่าอืม เออความทะเยอทะยานของผมเนี่ยนะครับมันเหมือนเดิมเสมอในฐานะสตาฟโค้ชเรามีเป้าหมายโดยธรรมชาติที่จะพัฒนานักเตะนี่คือสิ่งที่เราหมกมุ่นอยู่กับมันถ้านักเตะดีขึ้นทีมก็จะดีขึ้นสโมสรก็จะดีขึ้นและเมืองก็จะมีความสุขนะครับนี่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 คำให้สัมภาษณ์นะนอกจากนั้นครับยังมีการกล่าวชมฟอร์มของทีมตอนนี้นะครับว่าทีมเจ้าป่าเนี่ยตอนนี้มันมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับจะเห็นได้นะครับจากฟอร์มของคอรัมฮัตสันโอดรอยแล้วก็แอนโทนีเอลังกาครับที่ทำงานหนักๆแล้วก็โชว์ฟอร์มได้เด็ดดวงควงสว่างสุดๆจริงๆครับสองคนนี้นะครับซึ่งก่อนที่พวกเขาจะเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยในเกมหน้าเนี่ยจะมีเกม เอฟ เอ คัพก่อนนะก็คือจะเจอกับรูตันทาวน์ก่อนก่อนที่เจอกับลิเวอร์พูลจ่าฝูงนะครับเพื่อนๆว่าไงครับฟอร์มเจ้าบ้านแบบนี้มีความหวังไหมสำหรับบรรดาเหล่ากองแช่งหรือว่านี่จะเป็นทีมที่มาขัดแข้งขัดขาจากฝูงหงแดงได้หรือไม่คิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับ ข่าวสุดท้ายครับอาเน่รองาบมูซ่าตัวแทนซาร่าครับตอนนี้ทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลเองนะครับก็มีการเพิ่ม list รายชื่อคือตอนนี้พยายามหารายชื่อหลายๆคนครับเพื่อที่จะเอ๊ะใครดีนะที่จะมาเป็นตัวตายตัวแทนโมฮัมเหม็ดซาร่าตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งคนครับที่ scout เข้ามานั่นก็คืออานิสฮัสมูซากองหน้าของเฟยนูร์ดนะครับที่อาจจะมาเป็นตัวตายตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ได้ครับหลังจากที่แข้งชาวอียิปต์อย่างซาร่าเนี่ยก็โอเค ยอมรับนะสัญญาฉบับใหม่แล้วนะครับแต่ก็มีรายงานนะครับจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับว่ามูซ่าเองเนี่ยของเฟเยนูร์ดเนี่ยนะครับกลายเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์ของซาร่าคนนี้เนี่ยก็เริ่มท้าแข่งกับทีมรอตเทอร์ดัมก่อนก็ถือว่าทำผลงานได้โดดเด่นครับหลังจากที่แรกเริ่มเนี่ยตัวเองเนี่ยอยู่กับทีมปาโตสไอเดนนะครับทีมจากเบลเยียมเมื่อช่วงซัมเมอร์แล้วก็ย้ายมาอยู่รอตเทอร์ดัมแล้วก็มาถึงคิวของเฟเยนูร์ดล่าสุดซึ่งเฟเยนูร์ดเองเนี่ยซื้อตัวมูซ่าจากรอตเทอร์ดัมมานะครับในราคาเพียงแค่ สามจุดห้า ล้านยูโรนะถ้าตีเป็นปอนด์ก็แค่ สองจุดเก้า ล้านปอนด์ครับก็ได้มูซ่ามาในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งกองหน้าชาวแอลจีเรียแต่คนนี้เกิดในปารีสนะมีส่วนร่วมในการทำประตูนะครับหกประตูและอีกสองแอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมดสิบเก้านัดในทุกรายการของฤดูกาลนี้ครับรวมถึงการยิงประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับสามนัดหลังสุดของเฟเยนูร์ดแล้วก็มีลูกเด่นๆก็คือลูกที่พวกเขายิงตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสามต่อสามในตอนนั้นโอ้โหเรียกได้ว่าเจ้าตัวเองก็ได้พิสูจน์ตัวเองนะครับในฐานะปีกขวาตอนนี้กลายเป็นปีกขวาเบอร์แรกๆที่ทีมเนี่ยจะขาดไม่ได้ไปแล้วสำหรับเฟเยนูร์ดนะครับซึ่งแข้งทีมชาติแอลจีเรียวัยยี่สิบสองขวบเนี่ยก็เคยติดทีมชาติแอลจีเรียนำมาแล้วนะครับสามนัดนะก็เปิดตัวกับทีมชาติชุดใหญ่ไปเมื่อมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็มีการรายงานนะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเองกำลังจับตาดูฟอร์มของเขาในเอเดเรวิซี่อย่างใกล้ชิดด้วยนะยังไงก็ตามแต่นะครับคือเฟเยนูร์ดเนี่ยยังคงมีสัญญากับมูซ่าอีกสี่ปีครึ่งนะแล้วก็พวกเขาสามารถเรียกกำไรได้แน่นอนครับเพราะว่าตอนซื้อมาเนี่ย สองจุดเก้า ล้านปอนด์แล้วดูที่ว่าเขาจะขายนักเตะคนนี้เท่าไหร่ให้มันดูสมเหตุสมผลซึ่งถ้าเป็นแอดเองเนี่ยแอดมองว่าถ้าฟอร์มผมก็ก็เคยเห็นฟอร์มในเฟเยนูร์ดเหมือนกันนะครับผมว่าถ้าเกิดนักเตะคนนี้ไม่ถึงสิบล้านผมสนใจนะเอามาปั้นได้เพื่อนๆ The Kop ว่าไงสำหรับหน้าเฟเยนูร์ดคนนี้ครับจะเอามาปั้นดีหรือไม่หรือพอซื้อมาแล้วมันจะกลายเป็นตัวตายตัวแทนของซาร่าได้หรือเปล่า The Kop ว่าไงคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของข่าวสารวงการฟุตบอลทั้งไทยและเทศครับที่นำมาฝากกันครับถ้าชื่นชอบหรือมีอะไรติชมก็สามารถที่คอมเมนต์กันได้ฝากกดติดตามด้วยนะครับกด subscribe แล้วก็ฝากทุกช่องมีเดียของเรานะครับ search เลยครับว่าแว็บแรกเจอแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้ามีอะไรให้ติดตามอีกก็สามารถติดตามกันได้ฝากกด subscribe กันด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ